วันนี้มาอ่านมังงะเรื่องเจ้าของบ้านกับฮาเร็ม เป็นมังงะใหม่ของช่องเรานะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปรับชมกันเลย ในคืนที่เงียบสงบ จุกรูจุกรูกุ๊กกุ๊กกุ๊ก บึนบึนเสียงรถนะครับ ฮ่าดูอะไรกันวะ บ้าเอ้ย เขากำลังพาฉันไปที่ห่างไกล ถ้าเกิดเรื่องที่ไม่ดีกับฉัน ฉันคงไม่สามารถขอความช่วยเหลือได้แน่ คนขับก็เหมือนจะเป็นคนไม่ดีด้วย ฮิฮิฮิแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ยังโชคดีที่มีผู้โดยสารอีกคน ขับคงยังไม่กล้าทำอะไรกับฉันแปลกๆแน่ เอ๊ะ คินี่พวกเขาเป็นพวกเดียวกันนั้นเหรอ กลุ้มใจเลย รุมโทรมแน่นอน โคม เออ โทษทีนะ ดูเหมือนว่ายางจะแตกนะ ผมต้องขอโทษอีกครั้งนะ นี่ก็น่าเป็นบ้านของโจรนะครับ พวกคุณสองคนลงมาก่อนได้ไหมครับ ผมจะใช้แค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ คุณใช้เวลานานเท่าไหร่คะ อดทนหน่อยสิสาวน้อย คุณ พวกคุณ ไม่มีประโยชน์หรอก คุณผู้หญิง ปล่อยฉันนะ แต่ ก่อนที่เธอจะตาย ทำไมไม่มาสร้างความบันเทิงให้กับพวกเราก่อนล่ะ ปิ๊บปิ๊บ ไม่นะ ฉันสามารถให้เงินพวกคุณได้นะ ถ้าต้องการ ฉันมีเงินเยอะมากเลยนะ เธอควรบริการให้พวกเราก่อน แล้วค่อยมาคุยเรื่องเงินกัน ฉันทนดูไม่ได้แล้ว ผู้ชาย ตั้งหลายคนรุมรังแกผู้หญิงคนเดียว ไม่รู้สึกอายกันเลยหรือยังไงฮะ เบ้ยพระเอกของเรานะครับ อะไร ฉันพูดว่า พวกแกผู้ชายร่างใหญ่4คนรุมรังแกผู้หญิงคนเดียว โอ้ นี่ก็ใหญ่เหมือนกันแฮะ โอ้ เห็นเป็นร่องเลย ฮิฮิ พระเอกน่าก็ว่าถึงนมนะครับ น้อยแก เห็นไหม กูเป็นตัวประกอบนะเว้ย ไปลงนรกซะ ฟิว ชุบ พระเอกของเราก็รับได้อย่าง เท่นะครับ เขาจับมันได้งั้นเหรอ เขา แกพูดกับใครงั้นเหรอ กัก อุ๊ ฮึ แค่นี้คิดว่าฉันจะกลัวเหรอวะ ฉันจะทำให้ดูว่าแขนของแกจะหักยังไง ในวงแหวน ไปลงนรกซะ ฮะ บัว โอ้ ไม่น่าเชื่อ จะเอาอีกไหม วิ่งสิครับ รออะไร ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยฉันเอาไว้ ว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอคะ แค่เรียกฉันว่า เลยเฟย อะไรนะ เก็บความรู้ท้ายคลิปนะครับ เลยเฟย เป็นแบบอย่างบุคคลที่อุทิศตนเพื่อประชาชน สุด จิตสุดใจ เป็นคนของจริงที่รู้จักกันนะครับ เขาชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับ เหมือนกับพระเอกที่ทำนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของความช่วยเหลือนะครับ นี่นะครับ ที่มาช่วยเหลือเพื่อ นะครับ ก็น่าจะรู้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บาย
คิดถึงเหลือเกินเมื่อไรที่จะได้เจอเยอะเข้าไปนั่งเคอเคอแล้วบอกว่าฮักกระซิบที่หูเบาเบาคิดถึงเหลือเกินตอนนี้เจ้าอยู่สิเลอเยอะเข้าไปนั่งเคอเคอกินหอดอยู่เด้อกินหอดผู้เจ้าโอนา